ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านด้วยนะครับที่ผมเองช่องแก๊ป V สอง กลับมาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ทำคลิปมานานแต่นานเลยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาสอนโหลด สี่สามเก้า กันนะครับ ก่อนแรกกดเข้าไปที่ Google Google เออไม่ใช่ Google Google เปลี่ยนไป สี่ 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 เอาทำไมพิมพ์ไม่ติดวะอ๋อติดละ สี่ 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 จบคลิปแฮ่ เราเล่นเราเล่นเราเล่น สี่สาม เก้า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 อ้าวพี่ผิด <laughs> เอาไม่เอาไม่โอเคสี่สามเก้าเก้าไม่กดแล้วไม่กดแล้ว ตกลงไป บลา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 กดอันแรกครับ รอครับรอรอรอ รอฉันรอเธออยู่ ดาวน์โหลดครับ ตกลงครับ ดาวน์โหลดครับ ตึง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  กดเปิดครับ กดติดตั้งครับ รอครับรอ รอไปยาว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 อ่ะอ่ะอ่ะเอา รอรอรอไปรอไปกดเสร็จสิ้นครับ กดต่อไปครับ กดนี่ครับสี่สามเก้าเก้า กันไปเยอะ กดสีเขียวไปเลยครับ อนุญาตครับ อนุญาตครับ ร้อยครับ ได้โหลดสี่สามเก้าเก้ามาแล้วครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย